สาลี่เค็มของหนูเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้องใบเตย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ใบเตยทำอะไรคะ
ถูบ้าน
ถูห้องทำงานให้ปู่เหรอ
ใช่
แล้วเราจะไปทำอะไรกันอีก
ไปทำอาหารให้ปู่กัน
วันนี้มีเมนูอะไรคะ
มีเมนูเหรอคะเป็นไข่
น่าจะ
ค่ะ
ข้าวผัดหรือเปล่าทำเนาะ
ข้าวผัด ใช่
ลองทำข้าวผัดเนาะ
ใช่
ไป
ยักษ์วะ
อืม
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วปะเราไปทำข้าวผัดกันเตรียมของปะ
ผงชูรสเลย
ก็นี่ใบเตยก็เตรียมของเรียบร้อย
ก็จะเอาน้ำมันหอยใส่ก่อนใช่ไหม
ได้
อันนี้
เดี๋ยวอันนี้ก็คือมาสอนทำข้าวผัดนะครับ คือเป็นเมนูนี้ทำครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ใส่เกี๊ยวด้วย
ใส่
ใส่อะไร
ลงไปเลย นี่ใส่ประมาณนี้ โอเค
เหมือนได้เลยเหรอ
แล้วก็ใส่
ก็ใส่ผงชูรสค่ะทุกคน
ผงชูรส
ประมาณช้อนสองช้อนพอเนาะ
ช้อนหนึ่งก็พอ โอเค อ้าวแล้วก็มา
ใส่แล้วนะคะ ก็เก็บแล้วค่ะ
เก็บ
แล้วเราก็ประมาณ
เอานี่ถือไข่มาเนี่ยป้าป่าเตรียมให้สองลูกอ่ะ นี่ไง
นี่นะคะคน
เดี๋ยวไปจุดแก็บให้เตรียมน้ำมันพืชมาเลย
เป็นไข่นะ มันพืชใช่ไหมคะ
ครับ
ไปกันเถอะค่ะไปใส่น้ำมันพืชกัน
อันนี้ใส่เยอะไม่ได้ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วข้าวมันจะแฉะ
ใส่ประมาณไหนอ่ะ
ใส่ลงไปเดี๋ยวจะบอกมันบีบเนี่ยใกล้เบิดแล้วใช้ให้ก็ได้ โอเค
ก็รอเลยค่ะทุกคนโอ๊ยนั่งขอเป็น
อ่ะ ใบเตยแต่ว่ามักกระเทียม จะไม่ใส่กระเทียมใช่ไหมสูตรหนู
ไม่ใส่ แต่ถ้าเป็นสูตรป้าป๋าป้าป๋าจะใส่กระเทียม
อ่ะ
ก็ตอกไข่ลงไปเลยใช่ไหม
โอเค
ตอกลงตรงไหนอ่ะ
ตอกกระทะก็ได้หรือตอกระวังเปลือกมันลงด้วยโอเค เตรียมไว้เลย แจ๋ว นี่ขยะอยู่นี่ เอาอีกลูกหนึ่ง
มันจะกลายเป็นไข่ดาวอ่ะ
ถ้าถึงทอดอย่างนี้หนูก็เป็นไข่ดาวเลย เดี๋ยวใส่พร้อมกันสองลูกแล้วค่อยคน โอเค เทลงไปเลย แจ๋ว
ต้องรีบผัดค่ะทุกคน
<laughs> ระวังน้ำมันกระเด็นเด้อ ผัดให้ไข่สุก โอเค เดี๋ยวพันแขนเสือแป๊บนึงนะครับผม นี่ เชฟตัวน้อยครับผมประจำบ้านระวัง เอาข้าวมาใส่
เข้าเลยอ่ะ ไปเข้าเลยจะเข้า
ใส่เข่าเลยเด้อค่ะ
ไปเลยนะ
ใส่เลยหมดเลยกิน3คนบุ้มโอ้โหใส่แห้งเลยแม่เอ้ย เอาแล้วก็ปรุงรสความนัวด้วยซอส
แบกรีไปยัง
อันนี้มันจะไม่มีแต่ไข่อันนี้มันจะมีข้าวด้วยหนูก็ต้องคำนวณว่า ใส่หลายปานใดค่อยนัวหรือว่าเราค่อยชิมก็ได้
ประมาณนี้
โอเคแล้วแต่หนูเลย
แล้วก็ใส่อะไรอีกอ่ะ
คนสิเร็วๆ
คนเหรอ
แม่นนี่แค่นี้ก็เป็นข้าวผัดแล้ว ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ นี่
เดี๋ยวปู่ถ้าใส่น้ำตาลอ่ะเดี๋ยวปู่จะเป็นเบาหวานอีก
เพราะว่าน้ำมัน <laughs>
อันนี้ไม่ได้ว่านะแค่บอก
มันเป็นความจริงใช่ไหม
เป็นความจริงเพราะว่าปู่เป็นเบาหวานจริงๆด้วย
กิน กินเยอะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่กินเยอะไม่ได้ กิน3คนพวกเรา
โอ้โห แค่นี้คนให้เข้ากันมันก็เป็นข้าวผัดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวยกทางนี้หนูออกมายืน นี่ก็ได้ เป็นความตั้งใจครับเป็นความตั้งใจของเขา ข้าวผัดอันนี้เป็นข้าวผัดเด็กใช่ไหมเนี่ย ถือว่าเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
แค่นี้ก็กินได้แล้วใช่ไหมนัว
กินได้แล้ว
ชิมดูไหม
กินแบบไหน
เดี๋ยวเอาช้อนให้
กินเลยครับกินเลย
เอาช้อนก็ได้ถ้าพีมันจะร้อน
ขอชิมนิดนึง
เป่าก่อนนะ เป่าอีก เดี๋ยวคนไปน้ำมันจะไหม หอมหอมหอมมือตาไปเลย ได้ไหม เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เปรี้ยว
พอปิดแก๊สเลยใช่ไหมเนี่ย ปิดเลยนะ ชัวร์นะ ป๋าเบอร์ชิมนะ โอเคครับเบื้องหน้าตาของข้าวผัดฝีมือใบเตยปิดแก๊สเรียบร้อย
ขอชิมหน่อย
ห่วยมันแซ่บบ่
เปรี้ยว ชิมบ่ล่ะ
<laughs> ให้หนูกินเลยเดี๋ยวจะรอกินพร้อมปูเลยเพื่อนอะ ดีใจไหม
หนูอยากกินก่อนนะหนูหิวมาก
เดี๋ยวปูก็มาแล้ว มันแซ่บบ่
เจ๊ป้าป๋าลองกินดู ชิมเดี๋ยวหนูถือกล้องให้ หนูถือกล้องให้
โอเค
นี่เลยนะคะทุกคน นี่
ได้แล้ว
เห็นไหม
เป็นรสชาติที่ใบเตยมักครับ คือใบเตยจะบ่มักกัน บ่มักกินกระเทียมบ่มักหยังก็เป็นรสชาติเป็นคล้ายๆข้าวผัดเด็กครับ
นี่เลย นี่เหลืองมากโหอร่อย
เยี่ยม
แซ่บว่ะ
ปู่เซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
ถือกล้องให้หนูหนูจะชิมต่อ
อ่ะ
อร่อย
เอากินต่อไงก็ปิดคลิปสิรอยกินพร้อมปู่ไม่ใช่ปู่มาเหรอเสียงรถใคร อ่ะโอเคฝากติดตามในเด้อครับผมเบิ่งคลิปตัวน้อยๆ มื้อแลงอาจสิต้มไก่เนาะ ต้มไก่บ่มื้อแลง <laughs> ครับผมฝากติดตามเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้ ใบเตยน้อยคนอุดรครับผมกับนายแซคพ่อน้องใบเตยครับผมกับช่องปู่กับหลานน้อย
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะโตแล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดแคสเกมให้ดู
โอเคมีโปรเจกต์ของเขาเองนะครับผมอันนี้ก็ย้อนแสงนิดนึงครับผมฝากติดตามแน่ เอาบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ